อือหือมันสด
นี่ เห็นปลาวันน้อยขอเดียวจะงี้เด้อนักฆ่าพันศพเลยเด้นี่
ๆเห็นแบบ โอเค
จับหอยมาฆ่าเป็นพันๆได้เด้นี่
ตัวใหญ่ๆหอย
โอ้ใหญ่เนาะ
เราต้องคัดมาแต่ตัวใหญ่ๆ
มีมุกอยู่บ่
มันถึง มันถึง
หอยเชอรี่เขาเคยมีมุกอยู่บ่ มันคือจะเป็นนิวซื่อๆดอก
อ๋อ อันนั้นน่ะเขามีมุกแต่ของเรามีพลอย
จังสั้น
แม่น
ใครเครียดละกัน
มีพลอยพลอยพลอยจากดินจากทรายจากกรวด
เพื่อนๆ แยงไฟนี่แยงไฟนี่
ครับให้มันเดือดก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย
ไฟมันลุกจุดหมดมันลุกออกนอกหม้อก็เป็นจังสั้นล่ะ
มันลูกออกนอกหม้อ โอ้ยมันไปยังไง
โอ้ย แบบว่าน้อยตัวน้อยแต่โวยวายเสียงดีแท้ๆ
ดูมีหมูไหม
โอ้ย
หาหมูแท้
หน่อไม้ข่อยงุยใช่ไหม หน่อไม้มานิดนึง ยายจะมาทำหน่อไม้สม โอ
เราต้องเก็บไว้กิน
้ หอย ของแท้ที่นี่ที่เดียว
เราต้องอันเตรียมตุนของไว้กินได้พี่น้องเอ้ย พายุฝนกระหน่ำ เราจะฌาปนกิจ
ป๊าด หอยปลาบันน้อยใหญ่เด้นี่ โอ
ฌาปน้กิจ
ยพ่อแม่พี่น้องป้าป้ายายๆไปใส่พอได้ไม่ขึ้นเขาก็ลงห้วย
ทุกมื้อนี่กินแต่บักหอยล่ะพี่น้องเอ้ย
อาว่าไปบางทีก็ขายขายหอยไปซื้อหมูซื้อไก่
เก็บมาพอได้แบ่งปัน ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นกินอยู่ เดี๋ยวเราจะปลดปล่อย
จังสั้นบ่ โอ
เอา
้
เปิดใหม่ อันนี้ก็
โอ้มันย้อนแสงค่ะแม่ เดี๋ยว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  เออเดี๋ยวสิ
ปลดปล่อยแล้วเด้อ
มีเครื่องครบสบข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เครื่องใส่แล้ว ใส่แล้ว โอ้ย ตั้งเอียงตั้งบ่ตรง
ก็ลำเอียง
เออ
ตามฟืน
ลำบ่ตรงเลยนี่ลำเอียง
โอ้ยชีวิตป้าป้าช่วงนี้ พูดเราก็จะเศร้า
เอายามันสายล่ะ
เหลาเราก็จะสั่นอีก
แล้วล่ะก็แหลมตัวเนาะ หาอะไรมาหยิบไหม
บ่ขึ้นยอดเขาไปเก็บหน่อคายก็ ลงห้วยไปเก็บหอย ก็
บ่ทุกมื้อนี้มันก็ต้องจั่งซั้นล่ะ เข้าป่าหาหน่อไม้ลงน้ำหาบักหอยหาปูปูหอยปูปลา
เป็นคน
ได้อันใดก็เอาอันนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
เป็นคนจะปะคนบ่ได้
เพราะว่าช่วงนี้เนาะมันก็อันนั้นแน่ต้องระมัดระวัง ทุกคนก็คือกันเบิดนะเนาะพี่น้องเอ้ย
คือคือกันหมดหั้นล่ะแต่ว่าอยู่ชนบทก็ดีอย่างหนึ่งอาศัยได้หายใจอิ่มหน่อย ถึงถึงจะบ่ปะคนก็ยังมีอ่าดินฟ้าอากาศ
น้อย โอ้ยน้ำลายโพดเด้นี่มันสิเดือด
ก็ตักออกซะมะ
บ่บ่เสียดายมันแล้วเวลานั้นมันมีหลายอยู่เด้พี่
หลายอยู่ซะบ่ไหนเบิ่งแหน่โอ้ยดอกไม้โอ้ยคนเตี้ยๆ
อันนี้ก็ตัวใหญ่เด้นี่
คนเตี้ยๆทำอีหยังก็ทำสูงสูง
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
ของของของว่าป้ามีฟาร์มหอยกำลังจะคิดค้นคว้าทำหอยอัดกระป๋องอยู่
แต่ตัวใหญ่เด้มันตายเด้นี่
ซื่อๆบ่แต่บ่ว่ายน้ำบ่ตีคิง
เออเพราะว่ามันมันมันคืนหนึ่งล่ะเดี๋ยวแล้วจะมากินเด้อพี่น้องเอ้ยแกะแล้วก็ได้จังซี่ล่ะพุ่นน่ะ
ชีวิตป้าป้าใหญ่ๆนี่แหละ
เอาทุกท่าเลยสู้ทุกท่า
เป็นตาอีโตนก็ เป็นตาอีโตนก็
ส่งมานะคนละบาทสองบาทโอ้ตั้งแต่โลกวิบวับมานี่เห็นบ่หาอยู่หากินนี่โอ้ยย่านแต่บ่ทันเขาพี่น้องเอ้ย
มันมันบ่สุกก็มันจะจั่งใดฮะให้มันเสีย
เอาทิ่มโลดเอาทิ่มโลดนี่แกะออกแล้วตัวใหญ่ๆที่แกะออกอย่าไปใส่ถุงขายได้บาดนี้
จะว่าขายก็บ่บ่เชิงก็เหมือนแบ่งกันกิน
แบ่งแบ่งปะแบ่งปันกันกิน
ก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆ
อืมบ่หาอยู่หากินก็บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย
หอยมันก็บ่เดินมาหา
อืมนี่ล่ะตัวใหญ่ๆแกะออกเป็นตะก่อยดีเนาะเป็นตะลาบเนาะโอ้ยกับแกมดีๆเลยพี่น้องนี่กำลังกรุบกรับกรุบกรับกรอบหวาน
โอ้ยเว้าคือลำยองเนาะ
อันเอาใส่อันเครื่องมันเนาะเอาบ่ต้องเอาบ่ต้องไปตำบักพริกหยังมันยากหรอกพริกป่นนี่อันใส่ผงนัวแน่แล้วก็บีบบักนาวแล้วก็เอาข้าวคั่วใส่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยจวดแซ่บหลาย
จ้างตา